เป็นยังไงครับ
เอาละค่ะ กลับมาเจอกับตุ๊กกี้นะคะ กลับมาอีกครั้งกับ Seed Lady and Gentlemen ค่ะ กับตอน Lady หากล้าวันได้เกินตะลึงตึงโป๊ะ กับ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมัน
ครับผมยังสามารถทักทายมาได้นะครับผ่านทาง
จ้ะ
เอส เอ็ม เอส ของเราหมายเลขอะไรครับผม
สี่สองสองหนึ่งสี่หกหก ค่ะ
ออนไลน์อยู่ด้วยทาง
seedspace dot in dot th ค่ะ
อืมนะครับช่วงนี้
เจอกันแน่นอน
ช่วงนี้ถือว่าหลายคนรอคอยนะ
ครับ
ค่ะ
จะได้เห็นบทบาทของพี่ตุ๊กกี้
กับช่วง <laughs> Lady Sitcom ค่ะ
ใช่แล้ว
มันซีดจริงนะ
ฮะ
แต่จะบอกว่าพี่เป็นเป็นหัวใจพี่คือหัวใจซิทคอม
ครับ
พี่ชอบชอบเล่นซิทคอม มันง่ายๆ
ครับ
สบายๆ เป็นตัวเอง แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่านักแสดงของเราก็หลายท่านมากมายมากหน้าหลายตา
อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันแล้วกัน
จ้ะ
นะฮะถูกหนุ่มๆรุมร้องเล่นกันให้สนุกแล้วกันมาดูกันว่าซิทคอมของเราวันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เอ้า ครับ
คณะละครวิทยุซีเจริญเพลินสำราญเบิกบานหัวใจ เต็มใจเสนอเรื่องราวของบานกระจกแห่งกาลเวลา เชื่อมโยงระหว่างโลกปัจจุบันกับโลกอดีตกาลเข้าไว้ด้วยกันกับหญิงสาวแสนสวยประดุจนางในนวนิยายแต่ด้วยกระจกบานนั้นทำให้เธอต้องพบกับชายในฝันชายที่อยู่ต่างจากเธอหลายพันปีแล้วความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกเขาจะใช่ความรักหรือเปล่า แล้วชายที่ว่าใช่ชายในฝันเหมือนคนปกติหรือไม่ ติดตามบทสรุปได้ใน ทวิภพมัจจุราชดีเจตุ๊กกี้รับบทเป็น
มาเล่สาวไฮโซสุดซีด
ผู้ที่พร้อมไปด้วยรูปร่างหน้าตาฐานะการศึกษาชาติตระกูลมีดีทุกอย่าง แต่ว่าวันหนึ่งกลับต้องถูกดูดไปอยู่ในอดีตชาติในร่างของ
แม่มะลิวันเฮ้ย
จากมอลลี่นี่นะดีเจดอรับบทเป็นหลวงเทพหรือมีชื่อเต็มว่า
หลวงเทพเถิดแทงข้าราชการในตำแหน่งสูงรูปหล่อปานเทพบุตรจุติมาเกิดเขาเลิศจริงอะไรจริงนะคนเนี้ย
ดีเจพสินรับบทเป็นมลิลา
คุณแม่ของมอลลี่ชีคนนี้มีเชื้อสายอีสานแต่ตอนนี้กลายเป็นสาวลอนดอนไปแล้ว
เลี้ยงลูกแบบตามใจก็ทำไงได้อะลูกสาวสวยนี้ ดีเจเดย์รับบทเป็น
คุณหญิงแสงไขสือ
คุณแม่ของหลวงเทพ
แม่หัวโบราณเจ้ากิจเจ้าการแต่รักลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้มาก <coughs> ที่กับคนอื่นอ่ะวีนเอาวีนเอาเอ้ย
ดีเจบาร์รับบทเป็นคุณตาตาของมัลเล่กุมความลับแห่งกระจกวิเศษเอาไว้ไม่ว่าใครๆก็ไม่สามารถเข้าใกล้กระจกนี้ได้แล้วก่อนคุณตาจากไปสุดท้ายความลับจะถูกเปิดเผยหรือไม่ดีเจคิวรับบทเป็นกุนเชียง
ได้หรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนสาวคนสนิทของมอลลี่สองสาวเคยสนิทตอนเด็กๆแต่หลังจากมอลลี่ไปอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจนมอลลี่โต
หืมโตหรืออย่างนี้
ดีเจเคนรับบทเป็นทองม้วน
สัตว์
ทาสรับใช้คุณหญิงแสงไขสือและหลวงเทพทาส รับใช้ผู้เสือสัตว์
บองแบวใส่ซื่อน่ารักจริงๆอ่ะ
เตรียมเพลิดเพลินเชิญรับฟังดม ดูสูตรชิมกับทวิภพมัจจุราช ได้นบัดนี้
ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ ได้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 เดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีอะไรนะคะคุณหญิงแม่
มาลี่ลูกที่ไทยแลนด์น่ะเขาโทรมาบอกว่าคุณตาที่อีสานน่ะกำลังป่วยหนักนะ ให้รีบกลับไปดูใจคุณตาหน่อยค่ะ
หมายความว่าเอ้ยหมายความว่าไงนะคะคุณแม่
ก็ก็หมายความเอ้ยหมายความว่าเราต้องรีบกลับไปไทยแลนด์นะจะเลิก
แต่คุณแม่คะมอลลี่มีเดินแบบ Elle Fashion Week นะคะชุด finale ด้วย และต่อจากถ่ายแบบขึ้นปก Vogue ด้วยนะคะคุณแม่ คุณแม่ทำงี้ไม่ได้นะ
เอาเหอะลูกนี่มันสำคัญนะ แม่ว่าคุณตาเนี่ยจะต้องมีอะไรสั่งเสียลูกแน่ๆเลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ งั้นระหว่างเดินทางไป airport น่ะ ลูกขอโทรไป cancel กับทางเอเจนซี่นะคะคุณแม่
จ้าลูกดีมากจ้ะเออเมื่อกี้เขาเรียกว่าเอเจนซี่นะจ๊ะไม่ใช่ แอล จี เนี่ย
มันเป็นการรวบคำคุณแม่ไม่รู้หรอกคุณแม่เรียนน้อย
เอาโอเคฮะนะดีมากจ้ะลูกงั้นแม่ว่าตอนนี้เรารีบไปเก็บของกันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ในที่สุดสองแม่ลูกก็เดินทางมาถึงยังอีสานบ้านเฮาบ้านของคุณตา
คุณแม่คะที่นี่แหละคะที่เขาเรียกว่าอีสานอะ มอลลี่ไม่คุ้นเลยค่ะ
ก็จะคุณได้ยังไงล่ะลูกก็ลูกเนี่ยโตที่เมืองนอกเมืองนานะแล้วก็เอ่ออยู่ที่ลอนดอนมาตลอดเลยนี่คะ
คือแน่นะคะ หน้าหนูถึงไม่มีความเป็นไทยเลย เอ้ย คุณแม่นี่กลิ่นอะไรอะคะ
อ๋อลูกนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาเรียกว่ากลิ่นปลาร้าจ้ะลูก
อี ปลาร้าปลาร้าคืออะไรคะคุณแม่ รสชาติมันเหมือนปลาแซลมอนไหมคะ
ก็ คล้ายๆกันมั้งลูกแต่แม่ว่านะเรารีบไปหาคุณตากันเถอะค่ะ
โอเคค่ะ
เข้าเข้าไปหาคุณตาสิลูก
ค่ะคุณแม่ Say hi ค่ะคุณตา
เออเออเนี่ยแม่มอลลี่หลานรักของตา
ใช่ค่ะ คุณตาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะตาคงอยู่ได้อีกไม่นาน <coughs> โอ้ยสมบัติตาก็ไม่ค่อยจะมี จะมีก็แต่ถูกระจกบานยาวใหญ่ที่ในกรอบไม้ฉลุสลักลวดลายนกเขาเก่าแก่ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยแหละ ที่ห้องถัดไปอะตา <coughs> โอ้ยหวังว่าหนูจะเก็บรักษามันอย่างดีนะหลานเอ้ย
โอ้ยคุณตาคะ มันแค่กระจกธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่นะหลาน มันไม่ใช่กระจกธรรมดา หลานต้อง <coughs> ระวังให้ดี ไม่งั้นมันจะนำหลานไปสู่นา <coughs> นานารก
นรก คุณตาก็หัดถางหญ้ามั่งสิคะ นาจะได้ไม่ต้องหลกอ่ะ
ไม่ใช่ลูก เขาหมายความว่านรกกับลูก hell
โอ้
hell
here I see ค่ะคุณแม่
หลานต้องระวังนั่นให้ดีนะ มันอาจจะนำหลานไปสู่พพพ
คุณตา ไม่ คุณตา
คุณพ่อครับคุณพ่อ
เมื่อคุณตาสิ้นลมหายใจลง สองแม่ลูกจึงต้องอยู่เพื่อเตรียมจัดงานศพให้กับคุณตา จึงทำให้ทั้งสองต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
คุณแม่คะมอลลี่ต้องนอนที่นี่จริงๆเหรอคะ
ก็เอานะลูกนอนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จธุระเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยบินกลับลอนดอนกันนะคะ งั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวลูกไปพักผ่อนห้องข้างๆคุณตาก่อนนะลูก แล้วถ้าเบื่อเนี่ยก็ไปเที่ยวเล่นบ้านกุนเชียงก่อนก็ได้ เขารู้หรือยังจ้าว่าลูกเนี่ยกลับมาไทยแลนด์นะ
ก็รู้แล้วค่ะ หนูโทรบอกเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ
หลังจากนั้นมอลลี่ก็เดินเข้าไปพักยังห้องที่อยู่ข้างๆ ห้องของคุณตา เพียงแค่ก้าวแรกที่เธอย่างกรายเข้าไปในห้อง เธอก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆ จนทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมา
มอลลี่เหยียบแมลงสาบค่ะ
หลังจากที่มอลลี่จัดการกับแมลงสาบที่ติดเท้าออกไปได้แล้ว เธอก็เหลือบไปเห็น เหลือบไปเห็นกระจกบานใหญ่บานนั้นนั่นเอง
นี่เหรอ กระจกที่คุณตาบอกไว้อะ ก็ดูเป็นกระจกธรรมดานี่นะ แต่เอ๊ะ มีรอยแตกด้วยนี่
มอลลี่จึงค่อยๆ เอามือไปแตะที่รอยแตกบนกระจก และทันใดนั้น เธอก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
โห ฝุ่นเยอะขนาดนี้จะส่องหน้าฉันสวยไหมเนี่ย บานใหญ่มาก อืม กระจกวิเศษ บอกข้าเถิดใครงามเลยในป่าสะพีอ่ะ
แม่มะลิวัน แม่มะลิวันจ๋า
วิ มาริวันไหนอ่ะ ฉันชื่อหมอลีอ่ะ วิแต่เสียงใครอ่ะ
มอลลี่รู้สึกตกใจกับเสียงที่ได้ยิน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าหูเธอฝาดไปเอง เธอค่อยๆ เอามือไปลูบยังรอยแตกบนกระจกนั้นอีกครั้ง ทันใดนั้นก็เกิดแสงประหลาดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่มะลิวัน แม่มะลิวันจ๋า
ปวดหัวจังเลยอะ เอ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วคุณเป็นใครอะ
แม่มะลิวันจำฉันไม่ได้เหรอฉันหลวงเทพเถิดเทิงไงอะ
เทพเถิดเทิงเทพเถิดเทิงไหนอ่ะเขามีแต่เทพโพงามเท่งเถิดเทิงและอย่าง ฉันชื่อมอลลี่ฉันไม่ได้ชื่อมาลีวัน
ฉันว่าเจ้าคงจะจำคลาดเคลื่อนหลังจากที่เอาศีรษะไปชนกับขาเก้าอี้แน่ๆเลยอะ
ชนขาเก้าอี้ เออ คนฉันเป็นคนฉันไม่ใช่กบ
<laughs> ฉันก็หยอกเย้าเจ้าเล่นเพียงสักนิดเดียวเองแม่มะลิวัน <laughs> แม่มอลลี่
อ่ะช่างเหอะจะชื่ออะไรก็ช่าง ว่าแต่ว่าบอกฉันทีที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อืมที่เนี่ยเรือนของฉันเองเจ้าจำไม่ได้หรือ
จำไม่ได้หรือ จำไม่ได้แล้วแล้วนี่มันปีสองห้าห้าสี่แล้วทำไมยังใส่ชุดโบราณแบบนี้กันอยู่อ่ะ
<laughs> เจ้าคงสับสนอะไรบางอย่างเป็นแน่แท้แม่มะลิวัน นี่มันปีพุทธศักราชเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเองนะ
ฮะ ปีพศเก้าเจ็ดห้า
ราวกับฝันร้าย มอลลี่สะดุ้งตื่นหลังจากที่เธอเผลอหลับไป
โอ้ยอ้าว โหยนี่เราฝันไปเหรอเนี่ย แต่แต่แปลกมากเลยอ่ะย้อนเวลาไปปีเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า <laughs> ตลกอ่ะ ไปหาคุณเชียงดีกว่า
มอลลี่ตัดสินใจไปเที่ยวบ้านเพื่อนสมัยเด็กๆที่ชื่อกุนเชียง
ฮัลโหลกุนเชียงไม่ได้เจอกันนานเวอร์เป็นไงบ้างวะแก
ไฮสบายดียายมอรี่เหรอเนี่ยไม่เจอนานมากเลยนะเนี่ยไม่โตขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> โตขึ้นสิแก ดูดีๆ เออช่างเหอะเป็นไงบ้างอ่ะแล้วนี่นั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อืม ก็อ่านหนังสือพิมพ์มาแกมีข่าวเครื่องบินตกด้วยนะกลัวน่ากลัว ตายยกลำเลยอ่ะ
หืยน่ากลัวเฮ้ย อะไรก็ไม่แน่นอนหรอกชีวิตน่ะตัวเองว่าแต่ว่านี่หนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม ทำรายงานแกเบื่อเบื่อเยอะไปเนี่ยประวัติศาสตร์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดใครจะไปรู้เรื่อง เนี่ยฉันยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาเด่นในเรื่องไหนหาที่ไหนหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไหนๆขอดูดิแก
มอลลี่หยิบหนังสือของกุนเชียงขึ้นมา เธอไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่ง เธอเห็นรูปของของชายผู้นั้นในหนังสือ
เอ๊ะ ยายกุนเชียงผู้ชายในรูปนี่คือใครอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลวง หืม
ฉันไม่ชอบเสียงอุทานแกเลยอ่ะ
ทำไมล่ะเป็นตัวของฉันอย่างเงี้ยแหละ
อืมอืมอืมใครอ่ะ
อืม หลวงเทพเถิดเทิง